ฝ้าย กล้วยแม่สุกแล้วว่ะ ทำอะไรกินกันดีวะ
ขนมกล้วยปะล่ะ ง่ายๆ
เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวให้แม่ทำนะ แล้วรอกิน
จะไม่ช่วยเขาหน่อยเหรอ
เออ เดี๋ยวกูไปหลอกล่อแม่เอง แม่ ทำขนมกล้วยกินหน่อย หนูอยากกินน่ะ
วันเนี้ยเหรอเทียว ได้เลยเดี๋ยวแม่จัดให้ ขูดมะพร้าว เรามาเริ่มปอกกล้วย ปอกกล้วยเรียบร้อยแล้ว เราจะใช้กล้วยประมาณ 2 หวี เพราะลูกมันน้อย เสร็จแล้วเรามาเริ่มตำ กล้วยเราเสร็จแล้วมาเริ่มใส่แป้งกันเลย แป้งข้าวเจ้า 1 ถ้วย แป้งมัน 2 ถ้วย น้ำตาลทราย ต่อไปเราก็คนให้เข้ากัน
เพิ่มน้ำตาลอีก 1 ถ้วย หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันเลย
ใส่มะพร้าว
หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากัน หลังจากที่เราเอาใบตองมาผึ่งแดดเพื่อที่ไม่ให้ใบตองมันกรอบเนาะ จะได้พับง่ายๆ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปห่อกันแล้ว ไป
มาเริ่มฉีกใบตองกัน ฉีกใบตองเสร็จเรามาเริ่มเจียนกัน จะห่อเอาเกลือเคล้ากับมะพร้าวก่อน เรามาเริ่มห่อกันเลยจ้า ไปโรยมะพร้าวเลย เสร็จแล้วเราเริ่มห่อกัน เรียบร้อย
เอาน้ำใส่ซึ้งครับ ตั้งไฟครับ ต่อไปเลี้ยงใส่ซึ้งครับ เรียบร้อยแล้วก็ตั้งไฟ ปิดฝา
เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าสุกหรือยัง แทนแทน หิวจับสิคะร้อนนั่นแหละหยิบเลย
ไหน
ไปสักสองสามห่อจะดูสิมันเหมือนกันนะเออน่ะสุก
โอเคครับเดี๋ยวเราจะลองเปิดกันเลยนะว่าสุกหรือเปล่า โอ้โห
สุกแล้วเทียว
ขนมกล้วย เขาเรียกขนมกล้วยไหมแม่
ขนมกล้วยอะสิแต่มันไม่กล้วยแล้วนะทำยากเหมือนกัน แต่มันกินได้ไหมล่ะเทว
ว่า ขายได้ด้วยเดี๋ยวที่เหลือหนูจะเอานะ
เอาไปไหนอะ
หนูไปขาย
ขาย
อันนี้แม่กินไป เหลือหนูไปขาย อ่ะ กินไป
ว่าแต่กูงกเป็นไง กิน3 อันขายหมดแต่ในซึ้ง ไม่รู้ว่าขายงกเลยเนาะ